กันเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันได้ในคลิปได้เลยนะ โดยในวันนี้เนี่ยเราก็จะเดินทาง ผ่านรถไฟฟ้าเช่นเดิมด้วยบัตร สีใบนี้ โอเค ร้อนมากบรรยากาศวันนี้ร้อนมากๆเลย <laughs> ไปกัน ขึ้นทางนี้เลยนะ ไปกันต่อ บรรยากาศสดใสครับแต่ว่าก็ร้อนอยู่ ไม่ร้อนอยู่อ่ะร้อนมาก เดี๋ยวเราจะไปกันที่หมอชิตกันต่อนะครับ สถานีต่อไปที่เราจะไปก็จะเป็นหมอชิต N8 ครับผม จากนั้นเราก็จะไปเชื่อมกับสถานีจตุจักรเหมือนในคลิปก่อนเลย รถไฟมาพอดีเลย ถึงกันแล้วนะครับที่หมอชิตต่อไปเราก็ จะลง ไป MRT ต่อนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะไป สถานีจตุจักรกัน สำหรับ Rapid ตัวนี้ก็จะจบที่สถานีนี้นะต่อไปแล้วก็จะไปใช้ EMV ตัวเก่ากัน แต่ก็ยังไม่รู้เลยว่าเราจะไปสถานีไหนกันก็คิดอยู่ว่าวันนี้น่าจะไปสายสีม่วงแหละแต่ก็ ไม่รู้เดี๋ยวเราดูในคลิปกัน ซึ่งตอนนี้ก็ยังคิดไม่ออกว่าเป็นสถานีไหนดี ต่อไปเราก็จะลงสู่ชั้นคอนคอร์สนะครับหรือว่าชั้นออกตัวบัตรโดยสาร แต่ไม่ได้ซื้อนะเพราะว่าเราใช้ EMV ตัวเดิมไปได้เลย ชึบชึบ ทางลงก็จะประมาณนี้นะ แล้วก็ลงต่อนะครับสู่ชั้นชานชาลา แล้วเราก็จะไปที่สถานีเตาปูนกันต่อนะ สำหรับการนั่งย้อนศรกลับไปเนี่ยเราก็จะใช้แทร็ก2นั่งย้อนกลับไปนะครับก็คือชานชาลาที่2นั่นเอง คนเยอะมาก หรือเปล่า เยอะสำหรับเราแต่จริงๆมันก็ไม่ได้เยอะหรอกมันก็นิดเดียว เป็นมุมยอดฮิตที่ ใครหลายๆคนก็ชอบถ่ายกันเนาะมุมเนี้ยมุมในกระจกในอะไรเงี้ยที่มันสะท้อนกันเนี่ย เอาบ้างสักหน่อย อุ้ย อ้วนมาก <laughs> คนถ่ายก็อ้วนเกิน รถไฟฟ้ามาแล้ว โผล่ขึ้นมาจากบนดินแล้ว เอ้ยโผล่ขึ้นมาจากใต้ดินสิ
สถานีเตาปูน เตาปูน โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ เตาปูน Station. Please mind the gap between train and platform.
สถานีเตาปูนครับทุกคนถึงแล้ว BL10 นะถ้าเป็นสีน้ำเงิน ถ้าเป็นสีม่วงก็จะเป็น PPL 16นะ ถึงแล้วนะครับสถานีเตาปูน เมื่อกี้เราขึ้นมาจากสวนจตุจักรใช่ไหมสวนจตุจักรก็คือ BL13 นะตัวนี้แล้วก็ย้อนกลับมาที่ BL10 นะครับเป็นสถานีเตาปูนก็จะขึ้นมาจาก ใต้ดินจากสถานี บางซื่อนั่นเอง ต่อมาแล้วก็จะไปขึ้นบนชานชาลากันต่อนะ เดี๋ยวขอดูบรรยากาศรอบๆก่อน แล้วก็จะขึ้นไป ชั้นบนกันต่อนะมันก็จะค่อนข้างที่จะดูมืดหน่อยนะตรงเนี้ยจริงๆมันไม่ได้น่ากลัวอะไรขนาดนั้นนะครับเพราะว่าด้านข้างมันโดนปิดไว้แบบนี้มันก็เลยมืดไง เนี่ยแล้วก็จะขึ้นไปด้านบนกัน นี่ขึ้นไปชานชาลาด้านบนกันนะ มันก็มืดอยู่แต่มันก็ไม่น่ากลัวอะไรขนาดนั้นเพราะว่าด้านข้างมันก็แค่ เนี่ยเขาทำที่กั้นปิดไว้อย่างเงี้ยมันก็เลยดูมืดหน่อยจริงๆมันก็ไม่ได้เป็นไรนะมันก็ปกติ สำหรับคนที่เคยมาครั้งแรกหรือว่าแบบไม่ค่อยได้มาเส้นนี้ก็อาจจะดู น่ากลัวหน่อยแต่ว่าถ้ามาบ่อยๆก็ไม่น่ากลัวขนาดนั้นนะก็เป็นเรื่องปกตินะครับคุณเพราะสถานีเนี้ยเป็นสถานีที่ค่อนข้างคึกครื้นมากในช่วงเช้าแล้วก็ช่วงเย็นช่วงพีคแล้วก็ prime time นี่เป็นอะไรที่แบบว่านรกแตกมากคนนี้จะแบบเต็มแบบชานชาลาตรงนี้ไปหมดเลยนะครับตอนเช้ากับตอนเย็นเป็นช่วงเวลา เร่งด่วนเนาะ เข้างานแล้วก็เลิกงานอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวให้ดูรอบๆนะ แบบนี้เลย ตอนนี้เรายังอยู่ในบัตร EMV ตัวเก่านะเป็นสีน้ำเงินที่โชว์ไปเมื่อสักครู่นี้นะแต่ว่า ตอนกลับเนี่ยตอนกลับเราจะใช้บัตรตัวนี้กลับเราจะใช้บัตร Adult ที่เป็นแมงมุม EMV รุ่นใหม่ตัวนี้กลับแต่ว่าตอนไปเราจะใช้เป็นบัตร Adult ของ EMV รุ่นเก่าอยู่นะโอเค ตอนนี้ก็รอรถไปก่อน ดูแล้วว่าเราจะไปไหนดีวันนี้เราจะไปสถานีไทรม้ากันเพราะว่า เราเห็นรีวิวร้านกาแฟแห่งหนึ่งที่น่าไปมากๆเลย แต่ว่าไม่รู้ ในช่วงที่รถไฟเปิดประตูรอบแรกเนี่ย ก็จะยังไม่เข้ากันนะทั้งสถานีท่าพระแล้วก็สถานีเตาปูนเลยก็ เวลาเทียบชานชาลาในสถานีเริ่มต้นกับสถานีปลายทางแบบนี้ ก็คือรอบแรกก็คือจะยังไม่เข้านะก็คือจะเข้า สู่ขบวนรถไฟในการเปิดประตูรถรอบที่2
将在安全检查之后继续运行。请在。
Next station บางอ้อ สถานีต่อไปสถานีไทรม้า Next station ไทรม้า สถานีไทรม้าไทรม้า โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถขอบคุณค่ะ ไทรม้า Station. Please mind the gap between train and platform. Thank you.
ไปตามหาร้านกาแฟกัน ซึ่ง อยู่ตรงไหนวะ <laughs> ไปกันไปกันไปกัน หิว ตามหาร้านกาแฟกันคณินคอฟฟี่นะ ถามรปภมาแล้ว ชื่อร้านคณินคอฟฟี่ อยู่ใกล้ๆสถานีนี้เลย เห็นคนรีวิวกันเยอะๆ <laughs> แต่เราไม่กินกาแฟหรอก เราจะไปกินขนม โอเค ไปกันต่อ ทางลงจากสถานีไทรม้านะ ให้ดูรอบๆสถานี ที่เราลงมาเมื่อกี้นะ